นายกฯ ประยุทธ์จันทร์โอชายืนยันจะไม่ถอยท่ามกลางแรงกดดัน ในช่วงเวลาที่ประเทศไทยกำลังเผชิญกับความท้าทายทั้งทางเศรษฐกิจและการเมือง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ออกมายืนยันอย่างชัดเจนว่าจะไม่ถอยและจะเดินหน้าทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชนต่อไป คำพูดนี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่นและความเชื่อมั่นของผู้นำที่ตั้งใจทำเพื่อบ้านเมือง แม้จะมีแรงกดดันจากหลายฝ่ายก็ตาม พลเอกประยุทธ์ได้กล่าวว่าหน้าที่ของรัฐบาลในตอนนี้คือการฟื้นฟูเศรษฐกิจ ดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนและสร้างเสถียรภาพทางการเมืองให้มั่นคง เพื่อให้ประเทศเดินหน้าต่อไปอย่างยั่งยืน ท่านยังยืนยันว่าจะไม่ยอมแพ้ต่อคำวิพากษ์วิจารณ์หรือกระแสการเมืองที่พยายามทำให้เกิดความแตกแยก เพราะเชื่อว่าการทำงานด้วยความตั้งใจและซื่อสัตย์คือสิ่งที่ประชาชนจะเห็นและเข้าใจในที่สุด นายกรัฐมนตรีกล่าวเพิ่มเติมว่า ผมเข้ามาทำงานเพื่อชาติไม่ใช่เพื่อตัวเองการทำงานเพื่อประเทศไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ผมพร้อมรับแรงกดดันและคำวิจารณ์ เพราะสิ่งสำคัญคืออนาคตของประเทศไทย คำพูดนี้สร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายคนที่เห็นถึงความแน่วแน่ของผู้นำ ซึ่งไม่ยอมถอยแม้จะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก ในด้านเศรษฐกิจรัฐบาลได้ดำเนินนโยบายหลายอย่างเพื่อกระตุ้นการเติบโต เช่นการส่งเสริมการลงทุนจากต่างประเทศ การสนับสนุนผู้ประกอบการรายย่อย เอส เอ็ม อี และการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ทั่วประเทศ ทั้งรถไฟฟ้าทางด่วนและเขตเศรษฐกิจพิเศษเพื่อสร้างงานและกระจายรายได้สู่ภูมิภาคต่างๆ นอกจากนี้พลเอกประยุทธ์ยังให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาปากท้องของประชาชน โดยสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลเรื่องค่าครองชีพอย่างใกล้ชิด รวมถึงการส่งเสริมโครงการเกษตรสมัยใหม่ การพัฒนาทักษะแรงงานและการสร้างโอกาสให้คนรุ่นใหม่มีงานที่มั่นคงและมีรายได้ที่เพียงพอ ในด้านความมั่นคงนายกรัฐมนตรีกล่าวอย่างชัดเจนว่า ประเทศไทยต้องคงความสงบและความเป็นเอกภาพ ท่านยืนยันว่ากองทัพและหน่วยงานความมั่นคงยังคงทำหน้าที่ด้วยความเป็นมืออาชีพ เพื่อปกป้องประเทศและประชาชนให้ปลอดภัยจากภัยคุกคามทุกรูปแบบ พร้อมทั้งเน้นย้ำว่ารัฐบาลจะไม่ใช้ความรุนแรงทางการเมือง แต่จะใช้สติความอดทนและการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา เพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกันในสังคม พลเอกประยุทธ์ยังได้แสดงความขอบคุณต่อประชาชนที่ให้กำลังใจและเข้าใจถึงความตั้งใจในการทำงานของรัฐบาล ท่านยอมรับว่ามีข้อบกพร่องและสิ่งที่ต้องปรับปรุง แต่ยืนยันว่าจะรับฟังความคิดเห็นของประชาชนเพื่อนำไปพัฒนานโยบายให้ดียิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันรัฐบาลยังคงเดินหน้าโครงการพัฒนาที่ยั่งยืน เช่น Thailand ห้าจุดศูนย์ เพื่อยกระดับประเทศเข้าสู่ยุคดิจิทัล การพัฒนาเทคโนโลยี การศึกษาและนวัตกรรมซึ่งจะเป็นรากฐานสำคัญขององค์การเติบโตในอนาคต ท่านนายกกล่าวว่าประเทศไทยต้องก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและไม่หวั่นไหวต่อแรงกดดันใดๆ แม้จะมีเสียงวิจารณ์จากฝ่ายการเมืองหรือผู้ที่ไม่เห็นด้วย พลเอกประยุทธ์ยังคงยืนหยัดในแนวทางของตนเอง โดยกล่าวว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการทำให้ประชาชนมีความสุข และประเทศชาติเดินหน้าได้อย่างสงบ ผอมาจากไม่ยอมให้ความขัดแย้งทำลายอนาคตของประเทศไทย คำกล่าวนี้เป็นเครื่องยืนยันถึงความตั้งใจของนายกรัฐมนตรีที่ไม่เพียงแต่จะรักษาความมั่นคงทางการเมือง แต่ยังมุ่งมั่นพาประเทศก้าวข้ามวิกฤตทุกด้านด้วยความสามัคคีของคนไทยทั้งชาติ พลเอกประยุทธ์กล่าวทิ้งท้ายว่า ผมเชื่อมั่นในพลังของประชาชนเราจะผ่านทุกความท้าทายไปด้วยกัน เพื่อประเทศไทยที่มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน นายกประยุทธ์จันทร์โอชายืนยันจะไม่ถอยท่ามกลางแรงกดดัน ต่อ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังคงยืนหยัดในจุดยืนของตนอย่างมั่นคง ท่ามกลางกระแสการเมืองที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในปัจจุบัน ท่านได้กล่าวอย่างหนักแน่นว่า ผมจะไม่ถอยเพราะผมยังมีหน้าที่ที่ต้องทำเพื่อประเทศชาติและคนไทยทุกคน คำพูดนี้ไม่เพียงแต่แสดงถึงความมุ่งมั่น แต่ยังเป็นการส่งสารให้ประชาชนเชื่อมั่นว่ารัฐบาลจะไม่ปล่อยให้ประเทศไทยหยุดนิ่งหรือถอยหลัง ในขณะเดียวกันพลเอกประยุทธ์ยังได้สั่งการให้คณะรัฐมนตรีและหน่วยงานต่างๆทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดเพื่อเร่งผลักดันโครงการสำคัญหลายด้าน โดยเฉพาะในช่วงที่เศรษฐกิจโลกชะลอตัว รัฐบาลได้เน้นย้ำการกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศผ่านการลงทุนภาครัฐ การส่งเสริมการท่องเที่ยว การสร้างงานในภาคชนบทและการดึงดูดนักลงทุนต่างชาติให้เข้ามาในประเทศไทยมากขึ้น โครงการพัฒนาขนาดใหญ่เช่นโครงสร้างพื้นฐานทางคมนาคม ระบบรถไฟความเร็วสูงและโครงการพลังงานสะอาดถูกจัดให้เป็นนโยบายเร่งด่วนเพื่อสร้างความมั่นคงทางพลังงานและเพิ่มศักยภาพการแข่งขันของประเทศ นายกรัฐมนตรีกล่าวว่า ถ้าเราไม่เริ่มในวันนี้เราจะล้าหลังประเทศอื่นผมจึงยืนยันว่าจะผลักดันทุกโครงการให้เดินหน้าต่อไป เพื่อประโยชน์ของลูกหลานในอนาคต พลเอกประยุทธ์ยังได้เน้นเรื่อง ความโปร่งใสในการทำงานของภาครัฐ โดยสั่งการให้ทุกหน่วยงานเปิดเผยข้อมูลต่อสาธารณะและให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นต่อรัฐบาล ท่านย้ำว่า การทำงานของรัฐบาลต้องโปร่งใส ตรวจสอบได้และตอบสนองความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริง นอกจากนี้รัฐบาลยังได้เร่งรัดนโยบายช่วยเหลือเกษตรกร เช่นการเพิ่มราคาพืชผลทางการเกษตรการพัฒนาเกษตรอัจฉริยะ Smart Farming และการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีในภาคการผลิต เพื่อให้เกษตรกรสามารถพึ่งพาตนเองได้มากขึ้น นายกรัฐมนตรีกล่าวว่า ผมอยากเห็นเกษตรกรไทยมีชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ต้องกังวลเรื่องรายได้เพราะพวกเขาคือรากฐานของประเทศ ในด้านการต่างประเทศพลเอกประยุทธ์ยังคงเดินหน้าเสริมสร้างความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านและชาติมหาอำนาจทั่วโลก เพื่อให้ประเทศไทยมีบทบาทที่มั่นคงในเวทีระหว่างประเทศ ท่านได้เข้าร่วมประชุมสำคัญหลายครั้ง และผลักดันให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของอาเซียนในด้านเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวและความร่วมมือด้านเทคโนโลยี รัฐบาลยังให้ความสำคัญกับเยาวชนและอนาคตของชาติ โดยการพัฒนาการศึกษาและนวัตกรรม เพื่อให้คนรุ่นใหม่สามารถแข่งขันในระดับโลกได้ พลเอกประยุทธ์กล่าวว่า เด็กไทยต้องมีโอกาสเท่าเทียมกัน ต้องได้รับการศึกษาและทักษะที่เหมาะสม เพื่อจะเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศในอนาคต ท่านยังย้ำถึงความสำคัญของความสามัคคีในชาติ ว่าคือหัวใจหลักในการพาประเทศผ่านทุกวิกฤต ไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางเศรษฐกิจการเมือง หรือสังคมนายกรัฐมนตรีกล่าวอย่างชัดเจนว่า ถ้าเราร่วมมือกันไม่ว่าแรงกดดันจะมาจากไหนเราก็จะยืนหยัดได้ประเทศไทยต้องไม่แตกแยก ในช่วงเวลาที่มีกระแสข่าวลือต่างๆแพร่กระจายนายกรัฐมนตรีได้ออกมาเรียกร้องให้ประชาชนใช้วิจารณญาณ และอย่าหลงเชื่อข้อมูลเท็จที่อาจสร้างความเข้าใจผิดในสังคม ท่านยืนยันว่ารัฐบาลเปิดรับความคิดเห็นจากทุกฝ่าย และพร้อมรับฟังข้อเสนอแนะอย่างสร้างสรรค์ เพราะเชื่อว่าการรับฟังคือหนทางขององค์การพัฒนาอย่างยั่งยืน แม้จะมีแรงกดดันจากหลายด้านทั้งทางการเมืองและสังคมพลเอกประยุทธ์ยังคงแสดงให้เห็นถึงความอดทนและความเป็นผู้นำที่มั่นคง โดยกล่าวว่า ผมไม่เคยคิดจะถอยเพราะผมไม่ได้มาทำเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว แต่เพื่อคนไทยทุกคนผมจะอยู่จนกว่าจะเห็นประเทศไทยดีขึ้น ท่าทีดังกล่าวทำให้หลายฝ่ายเริ่มมองเห็นความตั้งใจจริงของรัฐบาลที่ต้องการสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืน ไม่ใช่เพียงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่เป็นการปฏิรูปในระยะยาวเพื่ออนาคตของชาติ ในช่วงท้ายขององค์การแถลงพลเอกประยุทธ์ได้กล่าวอย่างมั่นใจว่า ประเทศไทยยังมีศักยภาพอีกมากผมเชื่อว่าถ้าเราร่วมแรงร่วมใจกัน เราจะสร้างประเทศที่มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนได้แน่นอน คำพูดนี้สะท้อนถึงความหวังและกำลังใจให้ประชาชนมองไปข้างหน้าอย่างมีความเชื่อมั่น นายกรัฐมนตรีประยุทธ์ยังขอบคุณประชาชนที่ยังคงให้ความไว้วางใจและสนับสนุนรัฐบาล พร้อมกล่าวย้ำว่า ผมอาจไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบแต่ผมจะทำเต็มที่ด้วยความซื่อสัตย์และตั้งใจ เพื่อให้ประเทศไทยก้าวสู่อนาคตที่ดีกว่าเดิม ความมุ่งมั่นของพลเอกประยุทธ์ในวันนี้ คือภาพสะท้อนของผู้นำที่ยืนหยัดด้วยหัวใจ ไม่หวั่นต่อแรงกดดันและพร้อมนำพาประเทศเดินหน้าไปด้วยความมั่นคงและศรัทธาในพลังของประชาชนไทยทุกคน